ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำตั้งแต่บริเวณต้นน้ำแนวเทือกเขาบรรทัดด้านตะวันออก และลำน้ำสายสำคัญ พบว่าระดับน้ำโดยรวมมีแนวโน้มสูงขึ้น
นางสาวสวรักษ์กันหาวงศ์ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำตั้งแต่บริเวณต้นน้ำแนวเทือกเขาบรรทัดด้านตะวันออกและลำน้ำสายสำคัญอาทิแม่น้ำตรังคลองปะเหลียนคลองนางน้อยและคลองลำเลียงพบว่าระดับน้ำโดยรวมมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้านสถานีอุตุนิยมวิทยาตรังได้ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่อำเภอนายงจังหวัดตรังโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวเทือกเขาบรรทัดบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาและบริเวณน้ำตกต่างๆให้ระวังการเกิดน้ำป่าไหลหลากลงจากภูเขาในระยะนี้ประชาชนและนักท่องเที่ยวควรงดเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวบริเวณน้ำตกเนื่องจากมีความเสี่ยงจะเกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้เกิดอันตรายได้ยอยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน